เฮ้ยพวกเรา
พวกมันมากันไม่หยุดหย่อนเลย
สวัสดีครับ
ช่วยด้วย น้อยเลยแกทำพวกของฉัน โอ๊ยโอ๊ยอะไรเอ้ย
พี่ใหญ่ระวัง
เออ โอ้
นะเขาไม่ได้ครับระวัง
โอ้ยหมดกัน เฮ้ย นั้นก็ดึง เจ็บโว้
เอ้ยลูกพี่อย่าทำแบบนั้นสิ
ย อี เด็กเก็บไปเด็กเก็บไปเด็กเก็บไปเด็ก
โอ้ไม่นะ อย่าไปด้วย
เอ้ยแกไม่รอดแน่
ช่วยด้วยเอ้ยใครวะ
แก
ฉันเอง
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษ รับนี่ไป
อะไรเหรอ
มันมองกันไม่หยุดหย่อนเลย
สวัสดีครับหัวหน้า ตึก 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 ตึง เวลาได้เริ่มหยุดลง
เจ็บเดียว
ทุกอย่างหยุดลง ใครที่ไม่ได้ใส่นาฬิกานั่นก็จะหยุดเหมือนกัน
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพื่อน
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่เอาระเบิดไปติดนะ
ความคิดที่ดี
แล้วก็งั้น
ตึก ตึก ตึกกรีง
โอ้มันสุดยอดมากเลย
หัวหน้าครับ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าครับเราควรตอบเขายังไงดี
เลยพวกนั้นก็อยู่จอดเลย
เดี๋ยวฉันช่วย ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยหยุด
ฉันช่วยไว้ได้ทันใช่ไหมล่ะ นี่ เวลามีจำกัด
นี่ เจ้าค้อนไป
ครับผม
มาแล้ว เวลาจงเดิน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เครื่องบินมารับนะครับ
พวกแกจะไปไหน
เร็วพวกเรา
เอางี้ไปกันก่อน
เฮกาเต
เต้นแบบนี้ได้ปะ เต้นแบบเนี้ยได้ปะ
ได้
ได้ อธิษฐาน
สวัสดีครับ
โอ้ย เหนื่อย
โหพี่โคตรหล่อเลยจะมาใส่หมวกเนี่ย
เฮ้ยดอกไม้อ้ายอายยังรักษา
เป็นลูกน้องเชฟ
เอ้ย
ไอ้นี่มันดอกไม้ผม
โตกันขนาดนี้แล้วยังเล่นกันเป็นเด็กเลยนี่
เอาแล้วพี่ไม่เล่นเป็นเด็กหรอครับน่ะเอานกออกมา
เราต้องการไททัน
ฮะ
ข้างนอกมัน
เรา
ติ๊กติ๊กโด
ฉันมัน บอกให้ แทนของแมนมันอะ
นั่นมันตัวอะไรนะ ชวนกูไปในอดีต
เมนูราคา 20 ล้าน
ตอนเชฟสอน
คุณพร้อมจะแต่งงาน
โอ้ยนี่มันอะไรกัน
ช่วยด้วย
จะต่อแกสดๆ โอ้โห เฮีย วันนี้อ้ายจะมาช่วยคุณ
ไม่ช่วยจากอะไรเหรอ
อ้ายคือเชฟแห่งประเทศไทยอันนี้น้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย
เอ้ยนายรู้จักจานปะ นั่นก็เอา น้ำแดง เติมด้วยน้ำเขียวกับแม็กกี้ร้อยกับแม็กกี้10 หยดเอาไป100 หยดแทน
สวัสดีครับฟู นี่ผมจะมาจัดการไอ้มาปนทำไมคนกำลังทำอาหาร
มันดีมากโอ้ยมันช่างไรที่ตี้
เอ้ยฉันด็อกเตอร์คนดีคนเดิมหวัดดี
ก็จะเคยอยู่ให้แรก
ตัดกลับมาภาพปัจจุบันเอาเนี่ย
คุณได้สีดอก อ้ายจะเคยอยู่ให้แรกขอหามากดเชฟตอนทำอาหาร อีกตัว ส้มตำปูปลาร้า
ว่าแรกที่สู้กันไม่ค่อยมา
เอ้ย ปวดภาพ
อี งานดิสู้กันไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลยมาสู้ตอนนี้เหรอเฮ้ยอะไรอ่ะขอบคุณมากเจ้าเพื่อนตัวน้อยแม่ดีสู้กันไม่ค่อยมัน
โอ้ย ลูกค้ามันมาเยอะก็คงจะต้องสงสาร
เฮ้ยไม่มันมาเยอะเกินไปเราสู้กันไม่ไหวหรอก
อ๋องั้นล่ะอันนี้เราก็จะปิดร้านเร็วหน่อยลูกค้า VIP ได้กินน้ำเก๊กฮวยผสมฉี่
เอา
ทิ้งกูไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยนายอยากเป็นซาซามิไหม
ไอเชฟไม่อยู่ไม่ตาย สวัสดีอ่ะ โอ้ยโฆษณาสด อ๋อ ตัว เพื่อนเนื้อกัดใส่มีนักร้องด้วย
เออจริงแถมเมื่อก่อนเราก็เคยเจอกันมาแล้วกับไททัน คอกไว้โอ๊ย
เป็นไรไหมเพื่อน
ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่เฮ้ยนายอยากเป็นซาซามิ
หนอนเลยแกโอ้ยอ๋อ
นี่เน่นี่
อย่าไปยุ่งกับเพื่อนนะบอย
เออ
แกนะตัวปัญหาตู้
ตายแล้วกู
เป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่เป็น โอเคด้วยเลย
เพื่อนเป็นไรไหม ฮะ
สวัสดีฮาฟู ได้เวลาตายแล้วฮะ เออเออ เออ เยอะ แยะ
น้อยเกิน
นี่แน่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 นี่นะ
แต่มันแน่
โอ้
ฮะ
ใคร
ใครมาทำลูกค้าอ้าย อ้ายจะขยี้ไว้แล้ว แต่ตอนนี้อ้ายมีลูกมือแล้ว
ลูกน้องดิพี่
ลูกน้อง
เออ อะไร แกทำร้ายเพื่อนฉันแกไม่หล่นแน่
ยังไงก็ช่างเฮ้อเดี๋ยวแกเองได้ไปอยู่ในหม้อแน่
เออ
เราขอชี้แจงตอน นี้ครับคือ ผมเคยพากอยู่แต่ผมไม่ได้เอามาเพราะเนื่องจากมันตัดกลางคันผมเลยจะพากทีละ5ตอน โอเคจะพากทีละ5ตอนชี้แจงเพิ่มเติม ก็ตอนนี้ก็7นาทีแล้ว ก็ไปก่อนนะชี้แจงเพิ่มเติมนะว่าจะพากทีละ5ตอนโอเค